สีเลยนี่นะคะคือผู้ที่โชคดีได้รับของขวัญจากพี่เต่านะคะพี่เต่าร้องเพลงให้ของขวัญมากที่สุดนะคะหนึ่งร้อยกิฟต์นะคะพี่เต่าค่ะเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นอ่ำไหนนะเขาให้มาเซิร์ฟหนึ่งอันนะคะ99 gift กิฟต์นะคะ ได้รับรางวัลน,นะคะก็เลือกเอานะคะว่าจะฟินหรือว่าจะไม่ฟินนะคะสี่นะคะคุณทวนต่อคิวขึ้นมานะลองกดคิวไว้ที่ทวนหลุดนะคะดึงคุณแทนนะคะดึงคุณแทนคุณมุกแล้วก็คุณแทนแล้วก็พี่ทวนค่ะยังไม่ถึงนะคะค่ะดึงชิมแอนด์ก่อนนะคะต่อจากพี่วี ก็คือพี่แทนนะจ๊ะพี่แทนโอ้ยบุกโลกจอยพิ่พี่แทนชื่อเล่นชื่อโมดค่ะเอขลับหลักวันเอสขลลักวันนะเอสเอสลลักวนะคะนะคะสำหรับผู้ที่ให้กิฟต์ ตะกี้นี้ให้กิฟต์พี่เต่าสูงสุดเป็นเซิร์ฟใช่ไหมคะใช่ค่ะพี่เต่าจับไปนะคะหนึ่งสองสามออกเลยนะขอบคุณพี่เต่าขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะแคปให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวพี่จะไปขึ้นโปรไฟล์ไว้นะ บอกว่าลองไปเถอะเกรดอะไรก็ได้รางวัลลองไปจะได้แล้วไม่ต้องมักอ้ออ้อออนะการบอกจะขึ้นไหมนะนี่ค่ะค่ะแล้วก็แจกทองไปรัวๆนะคะติดจาวนะ กินข้าวนะย่อสวยหนูกินข้าวอยู่นะฮะ ของเราจะมาโดยที่ท่านไม่รู้ตัวนะคะทุกอย่างทุงเป็นเกรมหมดนะคะโอ้ได้ทุกเกรดเตรียมรับรางวัลจากลุ่มทันเลยนะคะที่บอกว่าอ้อไปเข้าห้องน้ำกูยังจะเรียกมันอีก แคมนะคะแคมนะคะเต็มตัวนะคะ 3S นะคะโอ้โหสามเอสด้วยนะคะสวัสดีเอนะจ๊ะเอเคมิกาสวัสดีค่ะต่อคิวมาเลยนะคะสวัสดีน้องเอนะคะหนึสองสามอ่ะเราไปซะแล้วอ้อยังอยู่ค่ะกดไม่ได so ้นะคะ